สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นทางการกันนิดนึงนะฮะ เราเอามาให้รับชมและก็ได้เลือกเป็นเจ้าของกันอีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนหน้านี้เรามีการนับกันอยู่แล้วว่า นั่นคือคันแรก นี่คือคันที่ 2 เพราะนั้นตัวนี้ครับเป็นคันที่ 2 ที่เราได้มีการเข้ามา และต้องบอกก่อนนะฮะคู่ควรแก่ครอบครัวทุกคนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปรับรถ ที่เป็น Staria ได้ ซึ่งเราเข้าใจอย่างถ่องแท้กับตัวมันเองได้แบบ อัตโนมัติ ว่า มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ว่ารถต้องใช้งานในครอบครัวเท่านั้น ถ้าเกิดเน้นในเชิงสหเชิงพาณิชย์ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นการรับนักท่องเที่ยว หรือจะเป็นในกรุ๊ปของครอบครัวชาวต่างชาติ มีการมาท่องเที่ยวในเมืองประเทศไทยเรานะฮะ เพราะนั้นตรงนี้เราลองมาดูกันก่อนครับ ถ้าเกิดมีตัวเลือกไปได้หลากหลายแนว มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวรถที่ตอบโจทย์มากที่สุดอีกคันหนึ่งเลยนะฮะ ตัวนี้ครับ HYUNDAI STARIA 2.2 SEL นะครับ อันจะไล่เรียงลำดับให้กับท่านผู้ชมได้ฟังว่ามันมียังไง มันเป็นอะไร และตัวนี้คือท็อปหรือว่ารองท็อปนะครับสำหรับตัว Staria ก่อนหน้านี้ที่มีออกมาแค่ 2 สี ยังไม่มีเป็นตัวสีขาวเปิดตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวสีดำกับตัวสีบรอนซ์เท่านั้นสำหรับตอนนั้นเนี่ยในช่วงแรก SEL จะเป็นตัวท็อปสุด พี่วินนึกภาพออกไหมฮะ มันจะมีการเปิด ตัว Staria 2 ครั้ง ถ้าเกิดเป็นครั้งแรก SEL ท็อปที่สุด แต่พอมาเป็นการเปิดตัว Staria ครั้งที่ 2 และมีสีขาวเพิ่มเติมขึ้นมา ตัว SEL จะกลายเป็นรองท็อปทันที เพราะว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนั่นคือจะเป็นตัว Rose Gold นะครับ หรือว่าเป็นตัวพรีเมียม นี่คือปัจจุบัน และถามว่าตัวนี้ปัจจุบันไหมตัวนี้คือปัจจุบันแล้ว เพราะนั้นเลยจะเรียกว่าตัวนี้คือเป็นตัวรองท็อป แต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วงตอนแรก ซึ่งมีตัวรถแค่2สี อันก็จะบอกว่าตัวนั้นคือตัวท็อป จะไล่กันแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่สับสนในเรื่องของระยะปี แล้วก็ล็อตในการผลิตด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นปี 22 ฮะ สีบรอนซ์เดิมสวยจากโรงงาน ตรวจสอบว่าเช็คศูนย์ได้ มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ป้ายแดงเกือบ 2 ล้าน เพราะนั้นรายละเอียดในความมั่นใจในการซื้อมันต้องมีอยู่ในระดับที่สูงมากพอสมควร เพราะว่ามันไม่ใช่คันละครึ่งล้าน แต่คันละเป็นล้านนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยเซ็นเซอร์ ทำออกมาสวยนะซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถคือเซ็นเซอร์เนี่ยปกติเราจะเห็นว่ามันเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่มีการปูดนูนขึ้นมาถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนท้ายหรือว่าจะเป็นตัวกันชนหน้าแต่ตรงนี้คือมันจะทำเนียนเรียบไปเสมอตัวกันชนหน้าเลยนะฮะแล้วก็กล้องมองรอบคัน360องศาตัวนี้มันจะมีมาในเรื่องของความประหยัดด้วยอย่างก็คือภาษีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติรถพวกนี้มันจะเป็นแบบ12ที่นั่งแต่ตัวนี้มันจะกลายเป็น11ที่นั่งเพราะนั้นการเสียภาษีเนี่ยคือมันจะประหยัดกว่าตัว12ที่นั่งเยอะไม่ใช่เยอะนิดเดียวนะฮะเยอะมากนะครับส่วนไฟด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวเส้นยาวเรียงกันเลยซึ่ง LED ทั้งหมด Full Set LED ทั้งหมดตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากนะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นตอนกลางวันเนี่ยรูปลักษณ์ดีไซน์ตัวรถมันจะโดดเด่นมาก่อนอยู่แล้วแน่นอนซึ่งถ้าเกิดยังเป็นตอนคืนไฟมันก็จะติดเป็นตัว daylight หลอด LED อะไรอย่างพวกนี้ถูกต้องไหมครับมันก็จะสว่างแล้วก็จะให้มิติตัวรถเนี่ยดูแบบสะดุดตากับหลายๆท่านที่ผ่านกันมาบนท้องถนนแน่นอนอันนี้กล้าพูดได้เลยมาดูตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงครับเครื่องยนต์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนก่อนหน้านี้เคยได้มีการบอกไปแล้วเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวของเดิมเนี่ยมันจะเป็นใน 2.5 ดีเซลแต่ตัวเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเครื่องเทอร์โบเหมือนกันนะครับแต่ CC มันจะมีการลดลงมาเหลือ 2.2 ลิตรนะฮะเท่ากับว่า 175 แรงม้ากับตัวเกียร์ออโต้แบบ 8 สปีด เกียร์ออโต้ 8 สปีดนะฮะ สำหรับรถใหญ่แบบนี้ตัวนี้จะเป็นอีกคันหนึ่งที่มีเกียร์ออโต้แบบ 8 สปีดแต่มันจะมีในเรื่องตัวเทคโนโลยีมาพัฒนาตัวรถเยอะกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่ง warranty ศูนย์เหลือเต็มที่ครับฮุนไดบางนาฮุนไดพระราม 9ฮุนไดลำลูกกาสามารถ service ต่อได้เลยมันจะกลายกลับเป็นว่าก่อนออกเนี่ยเราตัวรถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ใดศูนย์หนึ่งที่เป็นศูนย์ของ Honda หรือว่าตัวแทนของ Honda ศูนย์ใดศูนย์หนึ่งของ Hyundai หรือว่าเป็นตัวแทนของ Hyundai ก็แล้วแต่มันจะมีเป็นตัว book service ยื่นมาปุ๊บลงไปในตารางเหมือนเดิมที่เหลือเราก็ทำตามระยะที่มันได้มีการกำหนดหรือการแจ้งเตือนบนหน้าจอเรือนไมล์ว่าควรที่จะได้รับการเข้าบริการได้แล้วตรงนี้มันก็เท่ากับว่า warranty ศูนย์เหมือนเดิมทั้งหมดแต่ถ้าเกิดยังปกติตอนนี้และก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันครับประวัติเช็คศูนย์ได้เลยรถสวยมากนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างของเราเนี่ยเราก็จะมีการรับประกันหลังการขายให้เหมือนกันรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ6 เดือน 10,000 กิโลแล้วก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นานอีก1 ปีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้หมดเหมือนเดิมคราวนี้เนี่ยจะพามาดูตัวด้านข้างกันบ้างโอ้โหรถใหญ่ดูง่ายฮะ ก่อนอื่นเลย ล้อสวยมาก นะครับ จะเป็นลายที่เหมือนกับเต็มวงนะแต่ก็จะมีตัวช่องนะครับข้างหน้าก็จะเป็นดิสข้างหลังก็จะเป็นดิสส่วนยางเนี่ยเป็น คัมโฮซึ่งมันเป็นตัวยางอะไร ตัวนี้คือยางเกาหลี นะครับ เพราะว่าสำหรับฮุนไดเนี่ยฮุนไดหลายคนนะ เรารู้จักแค่ว่าฮุนไดแต่เราไม่รู้รถที่มาจากไหน อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ บางคนไหนคิดว่าเฮ้ยรถทรงแบบนี้ มันเหมือนกับเอาผ่านนะ มันเหมือนกับเวลไฟนะ แต่มันมาคนละที่ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะเป็นฮุนไดเนี่ยมันจะเป็นตัวรถสัญชาติเกาหลี แต่ถ้าเกิดอย่างเอาผ่านเอาเวลไฟอะไรอย่างพวกนี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของ Japanese นะครับ สีด้านข้างสวยเดิมเสมอกันจะหลดทั่วทั้งคัน เห็นไหมฮะ มันจะมีความแตกต่างให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือ การแบ่งเป็นตัว layer แก้ม ประตู สไลด์ ด้านท้ายสุด หรือว่าตามเสาก็แล้วแต่ สวยมากนะครับ คนจะกังวลกันในเรื่องของไอ้นี่นะ การเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าอะไรฮะ อันนี้มันก็คือเป็นตัวข้อเท็จจริงนะครับ ว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติฮุนไดเนี่ยตัว Staria แบบนี้มีการชนด้านหน้า ตัวนี้คือชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเป็นข้อเท็จจริงนะเราสามารถพูดเล่าบอกกันฟังได้ แต่ มันไม่ได้เกิดหรอกครับ พี่ๆเชื่ออัน เราอย่าลืมว่ารถใหญ่แบบนี้ระบบความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆของโลก มาดูตัวด้านในนิดนึงฮะ Smart Entry มีไม้ครบหมด พวกนี้ก็จะเป็น Accessory ตกแต่งเพิ่มเติมนะ Smart Entry นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าอะไรอย่างพวกนี้ลองดูไหมกุญแจอยู่นี่ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีกุญแจติดตัวแล้วอยากได้ Staria มือสองคันหนึ่งอันจะ test ตรงนี้ก่อนเลย ก่อนอื่นล็อกรถ ตอนนี้คือเรากำลังล็อกรถอยู่ แต่มันเปิดผ่าหมากไว้ มันก็ติดตามปกติเหมือนเดิม ไม่ได้มีปัญหาอะไร คราวนี้อันจะลองอะไรฮะ อันจะลองตัวสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมท คือมันต้องใช้งานได้จริง เซ็นเซอร์จากในตัวรถแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์จากกุญแจ มันต้องลิงก์เข้าหากัน ถ้าเกิดมันไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นข้อสังเกตนะว่ารีโมท ถ่านหมดหรือเปล่า หรือเซ็นเซอร์ สำหรับการตัวจุดระเบิดมีปัญหาหรือเปล่า อันนี้เราดูได้ นะครับ อันจะสตาร์ทแล้วนะหนึ่ง โอเค เรียบร้อย สำหรับการสตาร์ทจากกุญแจเนี่ยง่ายๆครับ กดล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัวกดโฮจบเลย แต่กดโฮต้องกดค้างไว้ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเปิดรถจะดับไหม มาลองดูกัน ไม่ดับ อันนี้โอเคแล้ว อันนี้คือโอเคแล้ว รถไม่ดับนะครับ คราวนี้เราก็ปลดล็อก รถไม่ดับนะ อันนี้คือรถไม่ดับนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าวิสัยทัศน์ในการขับหรือว่าการมองรถใหญ่แบบนี้ กระจกแม่งเบ้อเร่อเลย เสา A เนี่ยคือมันต้องใหญ่ อันนี้เป็นเรื่องเราเข้าใจได้ แต่ถือว่าไม่ได้ใหญ่แบบเทอะทะ แต่วิสัยทัศน์ในการมองด้านหน้าเนี่ย คือมันจะเห็นอย่างชัดเจน พอเวลาที่เรากำลังจะโค้งเนี่ย และนั่งอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ มันจะตีมุมออกมามองจากฝั่งนี้ได้อย่างชัดเจนเหมือนกัน เพราะนั้นสำหรับอย่างบางคนอาจจะไม่ชิน หรือว่าอาจจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่สำหรับตัวรถใหญ่แบบนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ สบาย คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านในกันบ้าง อันจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวอันจะขออนุญาตสตาร์ทตัวรถนิดนึง ภายในเนี่ยต้องมีการบอกรายละเอียดครบ มากหน่อยนึง เพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลในเรื่องตัวการตัดสินใจ นะครับ อันนี้สูง 180 นะ พี่ๆดูอันนั่งดิ มันเหลือพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ สำหรับก่อนหน้านี้ถามว่าเป็นตัวอะไรก็จะเป็นตัว SEL เหมือนกันนะฮะที่เราได้มีการรับชมไปอันนั้นกุญแจเก็บไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวใช้กล้อง insert ให้กับพี่ๆได้ดูอีกทีหนึ่งตัวนี้เปิดแอร์ตอนหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวโหมด นะฮะประมาณนี้ ส่วน AC นี่ก็คือตัวทำความเย็นนี้ auto hold auto hold เนี่ยจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราคาดเข็มขัดนิรภัย ไอตัวเนี้ยเปิดไว้เลยก็ได้ Parking Sensor นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Drive Mode Drive Mode เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 โหมด 1 Eco 2 โหมด Sport 3 ก็คือจะเป็นตัวแบบ Original นั่นคือ Normal นะครับ เราสามารถ control การเปิดประตูจากบนศีรษะเราได้ ก็คือจะอยู่ตรงไฟอ่านแผนที่ทั้งหมดนะฮะ ส่วนจอเนี่ย ตัวนี้จะเป็นจอแบบ touch screen ซึ่งมี Android Auto ซึ่งมี Apple CarPlay และมันจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ไม่ต้องเสียบสายนะฮะ ตัวนี้คือไร้สาย นะครับ แล้วก็อีกตัวที่อันถือว่าอันนี้ชอบมากส่วนตัว นั่นคือการกดมองดูกล้องรอบคันตัวรถ ซึ่งจะมีตัวปุ่มให้เรากดได้เลย อันนี้คือชัดเจน ความละเอียดการเห็นวิสัยทัศน์ตอนที่ขับขี่ก็ดี มันเห็นตัวรถรอบคันค่อนข้างที่จะครบถ้วน แล้วก็ปรับมุมมองในระดับสายตาเราได้ นะครับสำหรับตัวจอหลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ ตัว home radio นะครับฟังเพลงที่เหลือเนี่ยคุณลูกค้าก็มาเล่นได้ตามปกติเหมือนเดิม ส่วนเกียร์เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นออโต้ไฟฟ้า นะครับเป็นเกียร์ออโต้ไฟฟ้า ซึ่งมันจะทำงานเป็นระบบ safety เหมือนกัน สมมุติอันต้องการตอนนี้อยู่ในตำแหน่งของเกียร์ P อันจะไปกด D เลยได้ไหม ไม่ได้ ต้องเหยียบเบรกไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราจะไปกดเล่นหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย ต้องเหยียบเบรกไว้ด้วยมันถึงจะสามารถใช้งานเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ส่วนเก๊ะเนี่ยเก็บของโอ้โหนี่ถือว่าเยอะนะ นี่เก๊ะตรงนี้การออกแบบสวยมากนะครับ ใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ที่ปัดน้ำฝนครับออโต้ได้ไหม ออโต้ได้ไหม ตัวนี้น่าจะ ออโต้ไม่ได้นะฮะไม่มีออโต้มาให้แต่ไฟหน้าออโต้อยู่แล้วนะครับตัวเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ8 speed ซึ่งมันจะไม่มีเป็นโหมด shift up shift down มาให้เห็นไหมฮะแต่มันจะมีเป็นตัวแป้น paddle shift อยู่หลังพวงมาลัยตอนแรกก็ไม่เชื่อนะเฮ้ยแม่ง8 speed เนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขที่มีการพูดมาหรือเปล่าแต่เราได้มีการลองจริงๆแล้วใช้งานได้จริงๆ โหน่าจะให้พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้เยอะมากเลยก็ขึ้นลงครับดึงเข้าดึงออกนะฮะอยู่ที่ระดับ ความถนัดของแต่ละคนแล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับระบบคำสั่งเสียงมีนะ แต่ต้องเชื่อมต่อกับมือถือนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Cruise Control ตรงนี้จะเป็น Adaptive ซึ่งมีการใส่เป็น Stop and Go มาให้ สามารถเว้นระยะจากตัวรถคันหน้าได้และความเร็วที่เราจะเฉลี่ยกับระยะห่างจากรถคันหน้ากี่เมตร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 ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็จะประมาณนี้เบรกมือไฟฟ้า traction control กระจกไฟฟ้าหมด แล้วก็คราวนี้นี่จะเป็นตัวเปิดประตูซ้ายไฟฟ้า อันนี้อันเปิดทางด้านฝั่งนี้ อันจะลองปิดทางด้านฝั่งนู้น เป็นไง พี่คิดว่าเป็นไง คือของแบบนี้ต้องใช้งานได้จริง นี่ครับมันคือความสุขสบายนะสับตัวรถใหม่ๆที่มันมีเทคโนโลยีมาผสมผสานกันหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรุ่นเก่าแบบนี้ก็มีอันแต่เรามองในภาพปัจจุบันสิครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะ ใช้งานได้ตามปกติตัวเซ็นเซอร์หรือว่าระบบไฟเนี่ยเช็คให้หมดนะ ไม่ต้องกลัวว่าอันจะไม่ทำให้ คราวนี้เดี๋ยวอันจะไปอยู่ในตำแหน่งตอนที่2บ้างนิดนึง โอเค หลายคนเนี่ยก็บอกว่าตัว Staria ในพื้นที่ด้านในมันอาจจะแคบไปนิดนึง แอร์กด auto ได้เลยนะฮะโอ้โหแม่งดีจัด คือถ้าเกิดอย่างในสำหรับ step การเล่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในตำแหน่งด้านหน้าหมด นะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างตอนหลังเนี่ยก็คือถามว่ามีหน้าที่แค่ปรับตัวระบบปรับอากาศนะครับที่เหลือก็จะเป็น manual หมดแล้วไม่มีอะไรให้เราเล่นเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ในตำแหน่งด้านหน้าทั้งหมดอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่า อาจจะมีส่วนนะเพราะว่าสำหรับตอนหลังเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นไฟฟ้าให้เราเล่นเลย แล้วก็การปิดเปิดประตูตรงนี้อันถือว่า happy นะ ปิดเปิดจากตรงนี้ได้เลย นะครับซึ่งใช้งานได้ง่ายมากนะสำหรับอย่างผู้สูงอายุนะครับคนคงคนแก่อะไรแบบนี้โอ้โหตรงนี้ดีตรงนี้ดีว่ะ ตรงนี้ดี นะครับ นี่แหละคือสำหรับตัวด้านในนะนับทั้งหมดได้ก็จะเป็นตัว11ที่นั่งเท่ากับว่า ตอนแรก 3 ตอน 2 3 ตอน 2 2 ตอน 3 ตอน 4 3 จะแบ่งกันเป็น 3 2 3 ประมาณนี้นะฮะเราไม่ต้องไปดึงเหมือนกับรถตู้แล้วนะครับ เพราะว่ามีเป็นตัวปุ่มกดไฟฟ้านะ มันก็จะ save ในเรื่องตัวการใช้งานไปค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวอันเปิดไฟให้ดูหน่อย ตอนนี้อันสตาร์ทรถไว้นะ อันเปิดไฟให้ดูนิดนึง จะได้เห็นในส่วนของตัวความสวยงาม อันนี้เปิดไฟแล้วเรียบร้อย โหสวยนะ LED เต็มลำเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นตัวโลโก้แก้วนะครับ ก็คือจะฝังไปกับตัวฝาท้ายเลย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดปิดจากตัวด้านในก็ได้ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคนที่อาจจะความสูงไม่ได้เยอะมาก สามารถปรับระดับความสูงได้นะ มันก็จะเหมือนกับ Pajero มันก็จะเหมือนกับ Fortuner ที่ใช้งานฝาท้ายไฟฟ้าทั่วไปอะไรอย่างแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการพับเก็บเบาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวดึงนักพิงลง เพราะว่าสำหรับตัวโฉมก่อนหน้านี้คือมันดึงไม่ได้นะครับ จะเป็นตัวตีนตุ๊กแกนะ แปะไว้อยู่ตรงนี้ ส่วนช่องนี้จะเป็นการเลื่อนเข้าเลื่อนออก มันก็จะเพิ่มในเรื่องของพื้นที่ในการเก็บสัมภาระไปได้เยอะ คือสำหรับอย่างส่วนใหญ่นะฮะ อย่างลูกค้าก่อนหน้านี้ที่เขามาซื้อ Staria เนี่ยเขาไปถอดเบาะออกนะ เพราะว่าเขาจะมีการใช้งานที่ไม่ได้เหมือนกับเป็นแบบ original ซึ่งมันสามารถทำได้ แต่พอเราไปตรวจตรอเนี่ย หรือว่าเอาไปตรวจสภาพรถเราก็เอากลับมาใส่เหมือนเดิม ก็จบแล้วแค่นั้นนะฮะ เปรี้ยวนะครับ ถือว่าดีอ่ะ ถ้าเกิดอย่างสมมุตินะที่นั่งหรือว่าอาจจะใหญ่กว่านี้เราจะเล่นแบบสุดโต่งไปเลยอ่ะแนะนำนะฮะ อันแนะนำเลยถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ดี แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย Alphard ก็มีนะ Vellfire ก็มี ตัวรถพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็น big size MPV ขนาดใหญ่ นะครับ ในเรื่องตัวการตกแต่งมันอาจจะมีความหรูหรามากกว่า แต่สำหรับบางท่านเขาอาจจะจับต้องราคาถึงขนาดนั้นอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นตัวนี้คือจุดเสริม ตัวนี้คือจุดเพิ่มเติมที่จะ สามารถจับต้องได้ในราคาที่ประหยัดกว่ากันเนี่ยเยอะ แต่เราจะได้ความทันสมัย เราจะได้หลาย ๆ อย่างที่มันเป็นความแปลกใหม่ในการขับขี่ตัวรถ มันคือไลฟ์สไตล์ครับ มันคือเทคโนโลยี มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกับตัวรถ ที่มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะตอนนี้ ตัวนี้นะครับปี 2022 2.2 SEL Turbo ราคา 1,799,000 บาท เน้นย้ำนะครับ อีกสักครั้งหนึ่ง 1,799,000 ถามว่าต้องดาวไหมสำหรับรถตรงนี้ มีดาวนิดนึงก็ดีครับ มันไม่ใช่แค่ว่ามันจะได้ง่ายขึ้น แต่ยอดผ่อนก็จะลดลงไปได้ด้วย แต่ถ้าเกิดในเรื่องตัวเครดิตนั้น ธนาคารของแต่ละธนาคารปล่อยกู้มาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ เดี๋ยวเรามาเช็คกับสถาบันทางการเงินกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มาในเดือนกรกฎาคม เราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะมีใครมาจับจองในช่วงตอนไหน แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดอย่างเป็น HYUNDAI STARIA ที่สวยที่สุด นับว่าเป็นมือสองเหมือนออกห้างป้ายแดง เรามีอยู่ที่นี่ 1 คัน พร้อมส่งมอบทันที เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจนะครับ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับในคลิปนี้อันเอา Staria มาให้ชม ถ้าเกิดชอบถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ได้ อยากให้อันเอา Staria ไป test drive คอมเมนต์มาเดี๋ยวคลิปหน้าอันจัดให้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ